จับมือ น้องเพชรน้องพลอย
ปล่อยมาลูกปล่อยปล่อยมา
โอ้ไหว้โอ้ยเบิ่งลูกข่อยนั่งไหวนะพี่น้องเอาบ่ไปไสดอกบานนี่เอานั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงไหว้พระนะคะโอ้ เจ้าเห็นอย่างบ่ กราบทั้งสอง เอา โอ้ย น้องเพชรนั่งลงสิลูกน้องเพชรนั่งลง จ้า
แดดร้อน
จ้าโอ้ยเบิ่งลูกข่อย มานั่งอยู่บังนี้กราบเลยพี่น้อง
น้องเพชร
บ่ไปใส่เลยบัดนี้
ทายข่อยเนี่ย ทายข่อยเนี่ยอยากทายนะ
มาไปจับไป
ไปวันปิดวงได้จับมืออยู่
ปล่อย ปล่อย ปล่อยอ้อมก่อนนะลูกเดินอ้อมก่อน เดินอ้อมปู่ก่อนไปเดินอ้อมปู่ก่อนไปลูก
น้องเพชรน้องพล
ไปเลย
อย
ป้าวิทย์เอาคนนั้นนะ
บายว่าจันนี่
บ๊ายบาย
บายว่าจัน
ดีใจด้วยวะสิบ่ฮอดรอบไงนะย้ายสูง แต่สิบ่ฮอดไง
บ่หอดได้แหละ
สิบ่ได้สามรอบปะเดินด้วยกันออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายแล้วมาไหว้ปู่
เบิ่งทุกมือ ผ้าทุกมือ
ไหว้ปู่กันเถอะ
มีแฟน น้องพลอยเดิน น้องพลอยเดินใช่ไหมคะ
แก้แดงมา
น้องพลอยจ้า
อย่าบังหน้าลูก เอาดอกไม้บัง
สาธุขอให้หนูเรียนเก่งๆขอให้หนูเป็นคนดี ขอให้หนูเป็น ที่รักของพ่อของแม่ของทุกคนเลยนะคะ ระบังลูกนะ น้องแอนกับน้องอาร์ต น้องอาร์ตมา เอาไปขอ